นอกน้ำแข็งครับ นอกน้ำแข็งก่อนกุ้ง ซื้อมา 2 กิโล
มาก็ให้มากิน ไม่ต้องเสียงดัง ใครมา
2 กิโลมื้อนี้ 2 กิโลแบบ มื้อนี้น้องโย่ง channel สิมานึ่งให้เบิ่งเด้อ นึ่งแซ่บๆ ไป มาครับนี่ ตั้งหม้อซึ้งแล้วก็เปิดไฟกลางๆ ครับ ใส่น้ำประมาณนี้เด้อ ใส่น้ำประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาซึ้งมาใส่ปึ๊บ ซึ้งเราสิใส่ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดให้มันหอมๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่ไว้ประมาณ 3 นาที มันมีกลิ่นแล้วเราจั่งเอากุ้งใส่ ปึ๊บ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนใส่กุ้งเลยครับ เริ่มได้ที่แล้วเราเอากุ้งใส่เลยบัดนี้ กุ้งใส่เลย กุ้งที่เราน็อกน้ำแข็งไว้เลยครับ เอาใส่เลย เรียบร้อย ถ้าสุก ถิ่มไว้ประมาณ 10 นาทีพี่น้อง ไป เสร็จแล้วพี่น้อง บัดนี้เปิดฝาเบิ่งโลด เบ้ย ผ่านไป 5 นาที อ่องตอง นี่แหละวิธีนึ่งกุ้งสูตรน้องโย่ง channel ผู้ใดมักสูตรนี้ก็เอาไปเฮ็ดได้เลยครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ